สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะจ้าวันนี้สอึ่งกลับมา รีวิวของให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้าซึ่งกลับมาจากร้านค้า ซึ่งกับชีรีวิวอันนี้พี่น้อง เคยใช้บ่ ครีมจีนพี่น้องกับบ่ฮู้เด้อ ว่ามันมีอย่างแน่ เดี๋ยวพี่น้อง มีหมู่เพื่อนหลายคนมาเห็นหน้าซึ่งว่า หน้าสะอึงโทรมหลายพี่น้อง มีฝ้ามีจุดด่างดำแล้วก็มีกระขึ้นหลายในหน้า ว่าไซส์หยังว่าเขาว่าแนะนำมาว่าไซส์รุ่นนี้ดีว่ะหน้าสิใสขึ้น เห็นผลในภายในเจ็ดมื้อจึงกับบ่ฮู้ดอกว่า ดีหรือบ่ดีก็สังเกตเบิ่งหน้าตีนกระดำขึ้นได้พี่น้องในช่วงนี้ ซึ่งสิรีวิวให้เบิ่ง อันนี้ก็ ครีมจีนของน้องก๊อฟแล้วก็มีครีมจีนอีก ครีมจีนกับสีม่วงเพิ่นว่าก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละเนาะพี่น้อง ครีมจีนกับสีม่วงว่ะทาแล้ว หน้าใสดีว่ะ
สต้อยนางใส่อัน
ตอนนี้ใช้อันนี้บ่
เออ
อ่าสตอยก็ใช้อันนี้พี่น้องเลย ครีมจีน ไข่เนื้อได้ละบาทนี่
มันมีเหล็กกา
อู้ หรูหราอลังการเลยพี่น้อง และไซส์เนี่ยใดละอ่านกระบอกบาทนี่
สัตว์
ตัวนี้น่าจะเป็นโฟม
โฟมล้างหน้าปะ
อืมเขาเจ้าแนะนำมาว่าตัวนี้น่าจะเป็นโฟมนะพี่น้อง
อันนี้เซรั่ม
ตัวนี้น่าจะเป็นเซรั่มบำรุงผิว มีแต่ภาษาจีนพี่น้องจ้า อันนี้ก็เป็นครีม นี่จ้า สาวอึ่งสิไปให้คนที่เขาใช้ ให้เขาบอกว่าใช้แบบนี้แบบนี้ เป็นกระปุกมีสามกระปุกพี่น้อง
เอาตัวใหม่เนาะเอาตัวนี้มันเบิดก่อน
หรูหราพี่น้องเป็นโฟม
อันนี้ อันนี้
หนึ่งกระปุกสองสามกระปุก สี่อัน ห้าอันห้าอันพี่น้องอ้าไหม ห้าอันแล้วซึ่งสิแกะข้างในให้เบิ่งพี่น้อง มารีวิวเครื่องสำอางเลยว่า ให้พี่ให้น้องสังเกตเบื้องหน้าซึ่งว่ามันดำ แต่ว่าเนาะนี่นี่นี่พี่น้องโอ้ย กล้องมันงามพี่น้องเลยเบิ่งบ่ได้ดอก กล้องมันงามกล้องหน้านี่งามพี่น้องคนขี้ร้ายก็กลายเป็นคนงาม คนหน้าดำก็กลายเป็นคนหน้างาม นี่พี่น้องข้างในมันก็เป็นเนื้อขาวๆ พอละ
มัน
ก็เอา ปิ้นได้พี่น้องเบิ่งมาเนี่ย
เพราะเราอยากจะอยาก
มันมีอย่างใดได้ก๊อปม้วนอย่างเดียว โอ้ตัวนี้เป็นเนื้อครีมตัวนี้พี่น้อง ตัวเมื่อกี้นี่น่าจะเป็นจังใดสิไปถามเขาก่อน ถามเขาคนเคยใช้ก็มารีวิวพี่น้องเบิ่ง กระปุกที่สาม ตัวนี้ สีขาวคือกันบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง อืม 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 แล้วก็ มีแชมพูซองหนึ่งโหล ว่าของใช้กับเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แฟบหนึ่งถุงแฟบกับเบิดแล้ว แล้วก็สไลด์ล้างถ้วยหนึ่งกวดมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้แหละพี่น้อง มาเก็บนี่ไว้ ครีมจีน ในราคาสามร้อยบาทเด้อพี่น้อง อึ้งกับสิทดลองใช้เบิ่ง หรือว่าสิแพ้หรือว่าสิหน้าดำลงกว่าเก่าก็ยังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวจะหน้าขาวใสปิ้งปิ้งกว่าเก่าอาจจะบ่แน่ เอากะสิมากินปิ้งจีนกันเลย
แล้วมันก็เป็นหัวมัน
เอ้ามันเป็นปกติแล้ว อันนี้ก็คือ ปูอัดเออของเออไม่ปูอัด กุ้ง ของน้องก๊อฟ เพราะว่า ปูอัดมันเบิด ก็เลยกินพี่ก๊อฟอยากอิ่มแล้วละมาตายอย่ามากิน มาได้จ้า กินปิ้งจีนน้ำสาวอึ้งน้องตายเด้อ น้องน้องก๊อฟเด้อ รีวิวอยู่ในเฮือนเพราะว่าอยู่นอกมันแดดพี่น้อง หลังคายังพันเฮ็ด นะ พอจับพอจับรถ หน้าตาเป็นอย่างนี้ใส่กล่องโฟมมา มาได้อจ้ากินปิ้งจีนนะสาวอึ้งเด้อ เออให้น้องตัวนี้ ไปกินดู ของน้องไม่ใส่เพชร
เจ็บ นิด นิด
แซ่บเนาะ เบ้าเขียวค่ะไปเรียกกลางคืนนะพี่น้องเนาะ ถ้าถ่ายกล้องดังหลังเลยพี่น้องถึงรู้ว่าหน้าซื่อมันดำ ดำแห้ง
นี่ นี่ ดะดะดะ
ไปใส่ก้นกระทาว่าหน้าดำค่ะ
อืม เนี่ยนี่ นี่
เห็นผลในเวลาเจ็ดมื้อ
จัง
ถ้าผู้ใดเคยใช้เม้นมาบอกสะอื่นเด้อพี่น้อง เพิ่งบ่เคยใช้
นี่ อืม อะดะ
อืมอืม
ดะ
อืม อืม
เนี่ย
อืม โอ้ยเผ็ดเผ็ด บ่จำเผ็ด อ้วนก็ได้พี่น้องกินกรอบได้ ยา ละ อืม ดื้อเถอะจัง ไพ่ดื้อ ไพ่ดื้อ อืม โอ๊ยเออเจ็บดิ เออ พอเนาะ พอ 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 อืม เยอะเฮ็ดได
อย่าเต้นเต้น
เต้นไหม เต้นไหม เต้นเร็ว
มีเพลงเต้น
ตะตุงตวงแล้วมาตะตวงตวงตะตวงตวงแล้วมาตะตวงตวง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสะอึกโพนสะอาดเด้อจ้าคลิปนี้ก็ว่าสบายดี
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
น่ะ
ตัว